สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ CBR 250R นะครับ ใหม่เลยไมล์รถอยู่ที่ 1,500 กิโลเนาะขับจากตากมาเนาะวันนี้วันที่ 15 เดือนมกราคม 2556 นะครับ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงที่รูกุญแจบิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยขโมยรถไปเลยเนาะ ดังนั้นพวกผู้ผลิตเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจแม่เหล็กไว้แต่ถึงปิดมาโจรก็แม่เหล็กไปเองเปิดรูกุญแจได้หมดละขโมยได้หมดละเดี๋ยวเราจะมาโชว์การขโมยให้ดูกดล็อก2ครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กกด2ครั้งปุ๊บปุ๊บใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับการขโมย ทั่วไปก็จะร้องละของผมจะไม่ร้องจะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะการขโมยทั่วไปฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้องเนาะเขาเลยรำคาญกันเลยไม่ติดกัน ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงเข้าไป แทงไปปุ๊บผมจะบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูเนาะ บิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ ลืมล็อกรถปุ๊บมีคนขโมยรถเราไปปุ๊บเขาสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีเฮ้ยระยะ100 เมตรมีคนขโมยรถเราไปให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถก็ดับเลยเราก็ตามไปเอารถมาเนาะการขโมย CBR 250 ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ ก็จะแพงกว่ารุ่นอื่นนิดนึงเนาะใครอยากติดตั้งก็เว็บไซต์ผมนะครับเว็บ กันขโมยรถ .com เนาะเบอร์โทรผม 0909536466 นะครับขอบคุณครับ